เทพบุตรขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดลานประลองที่สนามลอนดอนสเตเดียมบ้านของพวกเขาเพื่อต้อนรับทีมเยือนอย่างเสี่ยนิวนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผลงานเริ่มดีทรงเริ่มเดินมาถูกทางด้วยกันทั้งคู่ได้มาบู๊กันครั้งนี้ถือว่ามีของดีมาอวดกันด้วยกันทั้งสองทีมและได้วัดวากันไปเลยว่าใครจะแน่กว่ากันเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนแข่ง 7 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 13 เสีย 10 ผลต่างประตูได้เสียบวก 3 มี 13 คะแนนห่างจากจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 5 แต้มเปิดตัวในฤดูกาลนี้แบบหล่อเลยสำหรับเดอะคอนใครที่เคยมองข้ามตอนนี้ต้องย้อนกลับมาให้ความสำคัญกับพวกเขาสมัยแม้ขนาดทีมไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะแต่ก็สู้แบบไม่พักจนได้อยู่ชิดโซนบนของตารางได้ในตอนนี้ในขณะที่ผู้มาเยือนในนัดนี้อย่างนิวคาสเซิลเปิดตัวมาแบบมีบาดแผลและเป๋เวอร์ให้เห็นช่วงต้นๆโงนเงียนจนเสียทรงไปแล้วชั่วขณะสุดท้ายฟื้นตัวได้ทันกลับมาทำงานได้น่าพอใจแล้วในตอนนี้ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนแข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 3 ยิง 18 เสีย 7 ผลต่างประตูได้เสียบวก 11 ประตูและมีอยู่ 12 คะแนนผลต่างประตูได้เสียบวกเยอะสุดในลีกและตอนนี้ห่างจากเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเพียงแค่แต้มเดียวนัดนี้ถ้าคอนคู่ไม่เหนียวจริงรับรองว่าโดนเสียนิวฟันและทิ้งชิ่งหนีอย่างแน่นอนล่าสุดเวสต์แฮมเปิดบ้านจัดงานได้แจ่มเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์2-0 เจอทีมใหญ่ส่วนใหญ่ก็ไม่ไหวแต่เจอทีมเล็กทีมกลางทีไรก็จัดให้ไม่เสียระบบผลงานน่าคบหาแต่ว่าก็เพิ่งช่วงต้นฤดูกาลเท่านั้นต้องดูว่าทรงระยะยาวพวกเขาจะยืนได้นานขนาดไหนแต่สภาพตอนนี้เท่าที่เห็นเท่าที่เป็นก็คือสามารถยืนเด่นเป็นสง่าได้แบบไม่ขัดเขินเลยกับฟอร์มที่มีถ้ามาดูผู้มาเยือนอย่างเซียนิวล่าสุดเปิดวางจัดวัยรุ่นลิ้นดีอย่างเบิร์นลี่แบบคาบ้านด้วยสกอร์2-0 เช่นกันหลังจากแพ้ให้ไบรตันพวกเขาก็พบกับดวงตาที่เห็นธรรมในทันทีจากนั้นเจอทีมที่ไม่นิ่งติดต่อกันมาให้กินตับก็จัดยับจัดเต็มแบบไม่ต้องมาเผาผีกันอีกเลยสองทีมที่ฟอร์มดีใกล้เคียงกันต่างฝ่ายต่างกำลังเดินทางขึ้นมาจุดพีคแบบที่ควรจะเป็นลงหวดกันในครั้งนี้ใครชนะก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่แต้มสำคัญด้วยกันทั้งคู่ Head to Head ก็ซัดกันมาจนแก่ลายคลามที่ 50 ครั้งถ้วนเวสต์แฮมชนะ 14 เสมอ 13 และแพ้ให้นิวคาสเซิลไป 23 นัดก็ชัดเจนอยู่ว่าเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมดูจะเสียเปรียบในการมาเจอกันอยู่พอสมควรปีนี้นัวเนียกันมาแล้วถึง 2 ครั้งเสมอกัน 1 และเป็นฝั่งของเสียนิวที่บุกมาขย่มถึงในมุ้งเวสต์แฮมด้วยสกอร์5-1 แค่นี้ต้องชำระอยู่ที่ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเมื่อความมั่นใจกำลังพลุ่งพล่านด้วยกันทั้งคู่แบบนี้เรียงสีเรียงเบอร์ก็ดูทรงและใกล้เคียงกันเข้าไปอีกรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยจิตใจโคตรกีฬาสีเวสต์แฮมเปิดงานในบ้านงานนี้คงต้องเน้นรัดกุมส่วนผู้มาเยือนกำลังคึกหลังจากเผด็จศึกปารีสแซงต์แชร์แมงลงได้แบบสบายใจสบายตูดหูรูดไหลคล่องปือแต่ต้องเตือนทีมเยือนว่าอย่าทำตัวหล่อจนเกินงามเพราะที่ผ่านมาก็มีประสบการณ์ตรงให้ถอดบทเรียนกันมาแล้วในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนั่นเอง